พี่มองดังคลองแสนแสบ เจ็บช้ำดังน้ำยอกแหลกแหลก แสบแสนจะทน โอ้ว่ากังหัน ทุกวันมันพัดสะบัดจน อยากจะรู้ จิตคน กี่หนต่อวัน เดือน12น้องกับน้องสองฝั่ง อยู่ไกลกันคนละฝั่งฝั่ง สวัสดีค่ะ <laughs> พอดีฟังเพลง เพิ่งรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วก็ฟังเพลง เปิดเพลงของน้องกันกันนภัทรชอบมาก เสียงน้องกันนี่เขาหวานเหมือนคุณเท่อุเทนพรหมมินทร์เหมือนคุณธานินอินทรเทพ แล้วพี่เป็นคนชอบฟังเพลงสไตล์นี้ นะคะ สวัสดี สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงนะคะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันบ้างเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคม เดือนนี้ชาวราศีพฤษภตก พันธุตกภพพันธุเนาะก็คือโดดเด่นเรื่อง ภาพรวมในเดือนนี้โดดเด่นเรื่องบารมีเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณ นะคะ แต่ ยังไงก็ยัง เหนื่อยอยู่เหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูกันว่าอะไรทำให้เหนื่อยอยู่เหมือนเดิมนะคะ ดาวเกตเข้าที่ภพพันธุนะคะใครที่มีดาวศุกร์ อังคารได้ตำแหน่งดี มีโชคลาภความสำเร็จ นะคะ ดาวพวกนี้พอดาวเกตเขาเข้ามาหนุนนะเพราะว่าเกตศุกร์อังคาร อยู่ในภพเดียวกันเนี่ยนะมันส่งเสริมในเรื่องความรักการเงินนะความสัมพันธ์ เรื่องดีๆนะคะก็แต่แนะนำให้เข้าวัดทำบุญถ้าไปไม่ได้ช่วงนี้โควิดก็สวดมนต์อธิษฐาน บ่อยๆขอพรให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะคะหรือ พ่อแม่บิดามารดาที่ทั้งยังอยู่และล่วงลับไปแล้วผู้มีคุณทั้งหลายครูบาอาจารย์ให้ปกปักรักษาและอำนวยพรให้กับเราจะยิ่งเสริมบุญเก่าจะหนุนนำดีจริงๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ญาติผู้ใหญ่จะให้คุณและให้โชคนะในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ย ดาวราหูอ่ะเขายังคงทับอยู่ในราศีพฤษภ นะคะมันทำให้คุณยังวุ่นวายอยู่กับงาน ยัง ยุ่งเหยิงอยู่ความสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารกับผู้คน ดาวพฤหัสส่งเสริมดีมาก กับคนที่ทำงานประจำนะคะถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะถอยหลัง แต่ก็ไม่ได้ให้ผลเสียสักเท่าไหร่กับชาวราศีพฤษภนะคะดีมากกว่าเสียแน่นอนไม่ต้องกลัว ดาวความรัก นะคะ ดาวอังคารที่ภพพันธุคุณอาจจะเจอคนรักจากการแนะนำจาก ผู้ใหญ่หรือเจ้านายช่วงต้นเดือนนี่แหละ นะเดือนสิงหาเนี่ย แล้วก็อาจจะทำให้คุณเกิดความ เขาเรียกอะไร ความกระปี้กระเป๋าความมีกำลังใจที่จะไปสานสัมพันธ์ด้วยนะ เพราะว่าดาว คู่มิตร คือดาวศุกร์กับดาว อังคารเนี่ยเขาเล็งกันกับดาวพฤหัสแล้วก็เป็นคู่สมพลกันวางแผนให้ดีนะคะแล้วก็ลงมือทำลงมือตัดสินใจไม่ว่าจะเรื่องการงานเรื่องความรักอย่างไรก็ตามก็ยังต้องเตือนชาวราศีพฤษภ ในเรื่องของการตัดสินใจอย่าใจร้อนต้องรอบคอบนะช้าๆได้พร้าเล่มงามในเรื่องทั้งความรักและการงานการเงินเพราะว่า อิทธิพลของดาว ราหูที่เขาทับลัคนาเราอยู่ยังส่งผลอยู่ ถึง 50% เลยนะคะ การเงินก็อย่างที่บอกเนาะอย่างที่บอกเลยว่ายังคงดีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นเดือนออกปากอะไรกับใครก็จะผสมประสงค์ดั่งใจนึก ดาวอาทิตย์นะคะ เขาเรียกอะไร มาร่วมกับดาวอังคาร เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ ก็อาจจะมีระยะเวลาช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณมีโชคกับผู้ใหญ่ก็จริงอยู่แต่ว่าบางครั้งอาจจะมีความคิดขัดแย้งกับเจ้านายเนาะก็เขาเรียกอะไรช่วงนี้ก็ ให้ ฟังมากกว่า พูด ฟังมากกว่าพูดแล้วก็คิดเจรจา แต่เฉพาะในสิ่งที่ ไม่ไปสร้าง ความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเจ้านายอันนี้คุณน่าจะทราบดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยเพราะเขาเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนที่ทำอะไรวางแผน อาทิตย์ที่2คุณอาจจะพบมิตรที่อยากจะมาชวนคุณคุยไปลงทุนอะไรใหม่ๆมันก็จะเกิดผลดีกับดวงของคุณอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลเพราะว่าดาวให้การสนับสนุนดี เริ่มตั้งแต่ดาวพุธกับดาวเสาร์เขาเล็งกันนะเป็นคู่สมพลแล้วก็มาเจอดาวศุกร์กับดาว อังคารเล็ง กับดาวพฤหัสก็เป็นคู่สมพลกันอีกนะคะ เพียงแต่ช่วงวันที่23สิงหาคมเนี่ย ดาวพุธที่เขาเข้ามาอยู่ในภพปุตตะของคุณเนี่ย มันก็จะกระตุ้นให้คุณแบบว่ากระตือรือร้น กระเฮี้ยนกระหือรือที่อยากจะหาเงินกับความคิดสร้างสรรค์โดยที่แบบว่ามีความรู้สึกว่า อยากทำมากพอเราได้อะไรไอเดียเข้ามาหรือว่าเรามอง เคสอย่างเงี้ยทะลุไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเกิดมีความรู้สึกต้องทำแล้วอยากทำแล้ว ไม่ทันใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่จะแนะนำชาวราศีพฤษภนะการลงทุนของคุณเนี่ยคุณอาจจะได้ลงทุนเป็นลักษณะที่แบบว่าคนเข้ามาชวนคุณลงทุนโดยที่คุณไม่ต้องลงเงิน คุณอาจจะใช้วิธีการไปแนะนำให้ความรู้ ให้ความคิดให้ความสว่างแก่เขาในลักษณะเหมือนไปเป็นที่ปรึกษาแต่ว่าเขาให้คุณหุ้นด้วย อันเนี้ยถูกกับดวงมากเลยนะคะแล้วก็จะดีด้วยทั้งคุณและคนที่มาให้ คุณเป็นหุ้นส่วนด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการ ได้รับ สิ่งดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากผู้ใหญ่ จากครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ หลักทรัพย์ ที่มีอยู่ก็อาจจะเพิ่มพูน ด้วยการ ที่คุณ ได้ไปเจอคู่ สัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ร่วมลงทุนคิดทุกอย่างออกมาเป็นเงินเป็นทองได้ นะคะแนะนำนิดนึงแนะนำเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะมาปะกับดาวอังคารให้คุณไปทำบุญด้วย ไฟฉายหลอดไฟบำรุงค่าน้ำค่าไฟให้กับสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่สาธารณะทำแบบสาธารณะนะคะคือถ้าไปไม่ได้ก็โอนออนไลน์ก็ได้นะเดี๋ยวนี้เขามีโอนออนไลน์แล้วก็เลือกในที่ที่เราคิดว่าเขาได้ใช้ประโยชน์จริงๆเราก็จะสุขใจสวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ที่บ้านเลยค่ะสวด บทพระพฤหัสก็ได้ถ้าสมมุติหาเจอในหนังสือสวดมนต์เนาะสวด19จบทุกวันพฤหัสหรือทุกวันเกิดของชาวราศีพฤษภ นะคะ ที่พูดไปทั้งหมดเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ ต้องไปดูดาวตั้งรับของแต่ละ คน ว่าตำแหน่งตรงไหนอะไรยังไงอันนี้คือภาพรวมนะคะขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดีนะเดือนสิงหานี้ถือว่า ยัง ช่างมันจะไม่แคร์ยัง happy อยู่ ดังนั้นก็ จงเดินหน้าต่อไปมุ่งมั่นต่อไปแล้วก็ ทำความดีนะคะทำความดีมีความกตัญญู ชาวราศีพฤษภเนี่ย ราศีเนี้ยเป็นราศีที่ทำความกตัญญูทำแล้วดีมากกับดวง ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ